เป็นออโต้ไทยแลนด์นะครับอันนี้เป็น W210 นะครับรถเก่ามากนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี control อะไรนะฮะเราก็สามารถให้ทำงานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะฮะนี่นะ แล้วก็รับสายบางสายใช้งานได้นะฮะแล้วก็ใส่เกียร์ถอยนะครับ ปึ๊บ ตัดมาเป็นกล้องหลังให้อัตโนมัตินะครับ แบบนี้เลยคมชัด Full HD ไปเลยครับผมจอเป็น CPU Snapdragon นะครับ RAM 8 ROM 128 นะฮะตัวแรงคุ้มค่ามากนะแล้วก็อันนี้สังเกตนะฮะของเราเป็นกรอบตรงรุ่นนะฮะไม่มีการดัดแปลงเลยฮะเราทำการย้ายแอร์ลงมาข้างล่างนะฮะปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะแอร์ใช้งานได้ปกติ ไม่จำเป็นต้องมานั่งแปลงอะไรครับ เป็นกรอบตรงรุ่นแบบนี้เลยนะฮะเป็นกรอบไม้สวยงามมากนะฮะเข้าขอบพอดีเป๊ะเลยนะครับผมสามารถใช้งาน YouTube Netflix TV ออนไลน์ได้นะครับ มาดู นี่นะฮะ YouTube
เศรษฐกิจชะลอตัว แนะนำประชาชน
ข่าวไปนะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยคู่ขนานกันไปคุณผู้ชมฮะแน่นอนครับ ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์ฮะซึ่งฐานเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่ดีแล้วครับว่าอยู่ที่เขมรนะครับในหลาย
มาโทรพวงอะไรนะ ใช้งานได้นะแล้วก็สามารถใช้ในส่วนของ
ๆเมืองใหญ่นะฮะ
Google Map นะฮะ Google Map เราก็เข้ามาที่หน้าแอปหน้า Map เลยนี่นำทางได้เลย แบบนี้นะลื่นไหล CPU Snapdragon ของอเมริกาเลยนะครับ ถ้าเกิดจากฟัง FM ก็กดที่วิทยุนะครับ กดตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือก วิทยุตรงนี้ วิทยุก็สามารถใช้ได้นะครับรถเก่าแบบนี้ทำยากมากนะครับ ต้องใช้เวลาในการทำนะฮะตัวนี้เป็นคุ้มค่ามากนะฮะใช้ระบบ DSP นะครับผม CPU Snapdragon นะ ใครใช้ W210 นะฮะสามารถมาใส่จอตรงรุ่นของ HDM ตัวนี้ได้เลยครับ ต้องเป็นแอร์แบบ ออโต้แบบนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นแอร์ manual จะไม่สามารถใช้กรอบนี้ได้ครับผมมีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ